อธิบดีกรมอุทยานสั่งลงโทษเรือนำเที่ยวมักง่าย ผูกโยงเรือกับปะการังภายในอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม 18 กุมภาพันธ์ 2567 นายอรรถพล เจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติ สัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่า จากกรณีเพจขยะมรสุมมีการโพสต์ข้อความพร้อมคลิปวิดีโอ เรือนำเที่ยวของผู้ประกอบการรายหนึ่งผูกเชือกท้ายเรือกับโขดหินติดปะการัง บริเวณหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติที่จม3เกาะกระดานในเขตอุทยานแห่งชาติหาดเจ้าไหม ซึ่งเรือดังกล่าวมีชื่อว่าลิบงทราเวล ขณะนี้ได้ดำเนินการรวบรวมข้อมูลและหลักฐาน พร้อมดำเนินการทางกฎหมายอย่างเฉียบขาดตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติพ.ศ. 2562 การลงโทษสามารถปรับทางพินัยและสามารถออกประกาศห้ามเรือเข้าบริเวณดังกล่าว โดยมีเหตุผลที่เสี่ยงต่อการทำให้ทรัพยากรธรรมชาติถูกทำลาย ตลอดจนการประชุมคณะกรรมการอุทยานแห่งชาติในระดับพื้นที่ และการประชุมผู้ประกอบการท่องเที่ยว ให้ทราบโดยทั่วกันเกี่ยวกับมาตรการในการคุ้มครองดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติ และบทกำหนดโทษเมื่อมีการฝ่าฝืนกระทำผิดขึ้นในเขตอุทยานแห่งชาติต่อไปค่ะ